สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้ก็ มาเลาะป่าเลาะดงอีกแล้วค่ะ วันนี้แดดแดดแดด แดดพร้อมเที่ยง เพิ่งก็ปล่อยสายเลย เอาไว้ขอกินหญ้าเนาะ
ปลูกอ้อมข้างเฮือน
เพื่อสิออกมาเพราะมันร้อนหลาย อีตัวควายว่าซั่น ก็เลยปล่อยสา
โอ้ยเรามีแต่ซื้อ ซุ้มละสิบบาทซุ้มเขาอยู่นั่น แต่พอละสิบบาทสิบบาทแล้วก็มาแบ่งปลูก ผมบอกว่าโอ้ยมาเพชรขาวอันนี้มันไม่ได้กินง่าย
เอากินมากินมา เดี๋ยวสิได้ลีได้นี่ มาไกล
กินเพชรอันนี้ไว้ กินกับเพชรคือกันมาเพชรนี่กัน
เอาพี่
เอาแค่ไปพริกเอาแต่บักบักบักทุกเลือก
ยามนี้กะ
ไปตาก
อีตนมันละเนาะมันตากแดด
มาแห้งแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ย
ร้อนร้อน
ไปตากแห้งเลยมาคั่วถ้ามันแห้งมันกรอบมันปั้นปั้นนั่นหรอก
โอ้ตัวนี้มาไกลนี่
รับก้อย
ตัวนี้พ่อขายนะ
อันนี้เนี่ย
ตัวนี้
แล่นไปซื้อหอยแล่นซื้อนะเขา
เดี๋ยวหลบหลีกก่อนมาใกล้แล้ว
เขา เหรอ
เดี๋ยวมันเห็นมันจะตื่น
รับก้อยเออมาเพชรก็พอได้กินอยู่
มันภาษีว่ามันไผมาอยู่นี่ภาษีว่าอีกแล้ว
ว่ารับก้อยแล้วเมื่อไรหรอวะคืออันนี้คือให้เราเลือกอยู่
โอ้เข้าป่าแล้วบ้านี่ สามสี่ตัวนี่เข้าป่าแล้ว โอ้เมื่อนั้นเรามากำลังมาก็ลองป้องป้อง ช่วงนี้ก็ตลาดนัดกับปิดค่ะ ก็เลยไปถ่ายหาถ่ายอัน ควายกินหญ้ากินข้าไปนี่ละ ตามทงตาม ข้างไปนี่ละ วันนี้ก็สิมาเว้าเรื่องควายให้ให้ฟังค่ะ สี่หาตัวนี่ เห็นแต่ปลาลิดๆ อัตลักษณ์ควายไทย ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาว ลำตัวยาวโคนหางใหญ่ บัดนี้ควายงามที่เขาเล่นกันก็คือ หัวปลาข้อ ข้อปลาเข็ง หลังปลาบู หูใบตองซาด ควายที่ที่มีตำหนินี่ คนบ่นิยมเลี้ยงค่ะ คนที่บ่นิยมเลี้ยงเพิ่นแล้ว เลี้ยงไปก็บ่บ่จบบ่ดีนะ เลี้ยงไปก็ขาดทุน เลี้ยงไปก็ทำให้อัน ทุนหายกำไรหด มีอย่างนี้นะคะ ขวัญขวัญควายที่จะอัน ที่ที่ที่ตำหนินะ ที่มันมันมันขวัญตำหนินะกระบาลหัวแตกบ่ต้องซื้อ ขวัญเปิดสินขวัญอยู่ใต้หางบ่ต้องซื้อพะนะถ้าคนบ่ตายก็ควายตาย ถ้าเมียมีชู้ก็ถ้าเมียบ่มีชู้ก็ผัวมีชู้บ่ควรซื้อมาเลี้ยงพะนะควายอันที่มีตำหนิกระบาลหัวแตกบ่ต้องซื้อ ขวัญเปิดสินก็บ่ต้องซื้อ ขวัญอยู่ใต้หางก็บ่ต้องซื้อ ขวัญเปิดพื้นบ่ดีมันจะหนีไปเร็วนะถ้าขวัญเปิดพื้นบ่ดีมันจะหนีไปเร็วมันหยังก็สิหนีไปเร็วถ้ามันอยู่นำเจ้าของอ่ะแต่แนวบ่ดีนะมันจะหนีหนีหนีไปเร็วหนีเข้าป่าเข้าดงพุ่นล่ะแม่นหยังก็ดี สิ่งที่แนวบ่ดีบ่ดีวันนี้ควายเลี้ยงลูกวันนี้หัวหม้อทอง ท้องตะเภา เข่าขอบหวิง ปิงจับท้อง อันนี้ควายเลี้ยงลูกซะเพิ่นว่าอันนี้ก็ได้มาจากในหอยอันเพิ่นเว้าว่าเพิ่นซื้อลักษณะนี่แหละมาเลี้ยงนะลักษณะที่เพิ่นซื้อมาเลี้ยงลักษณะแบบนี้แหละเพิ่นว่าเดี๋ยวบดล่ะ ควายก็สิมีแฮงแน่ละเจ้าของก็สิบ่แดดแน่ละโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางไหนบัดนี้ทางไหนบัดนี้ห่วยดิไปทานห่วยถ้าเจ้าของเพิ่นแล้วมันสาพอไปซะวันนี้อันขวัญดีค่ะวันนี้ขวัญสิบสองขวัญในตัวเดียวกันถือว่าขวัญดี เป็นเป็นขวัญที่ดีควรนิยมนำมาเลี้ยง เขาเรียกขวัญดาวเรือง ควรนำมาเลี้ยงเพื่อเป็นผลดีแก่คนเลี้ยงทำให้อันออกลูกออกหลานแพร่หมาน บัดนี้ก็เวลามาเลี้ยงก็มันสิฮู้นะมันสิบ่อัน บ่ดื้อบ่ด้านบ่อันซน มันจะเป็นควายที่มีลักษณะที่แบบ เบิ่งง่าย สวยงาม นำมาเลี้ยงได้ บางคนผัดเลี้ยงผัดบ่ถือสโลผัด ตายก็มีเด้ บางคนเลี้ยงไปเลี้ยงมาผัดจ่อยลงบัดนี้ บางคนเลี้ยงไปเลี้ยงมาผัด คนบ่ตายก็ควายตายเพราะว่าถ้าแม่นบ่ถือสโลก บ่ถือกับ สโลกกับเจ้าของมันจะบ่หมานนะมันจะบ่ เจริญเพราะว่า ต้องหาควายที่ปากใหญ่ๆนะท้องอ่างๆ กินหญ้าเก่งๆหูพร้อมพุ่นละเขาเขาขอบหวิง เขาขอบขอบสวิง เขาเอิ้นเขาขอบสวิงเขาขอบหวิง เขาขอบหวิง เขาขอบหวิง หัวหม้อทองท้องตะเภา เขาขอบหวิงปิงจับท้อง เนี่ย มันก็ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่มาแล้ว แม่ใหญ่มาแล้ว เดี๋ยว ลูกลูกอันได้หกตัวแล้ว ประจำคอกเลยอันนี้ควายประจำคอกเพิ่นอันนี้ หัวหมอทองท้องตะเภาเขาขอบวิง ปิงจับท้อง ท้องมันแดงๆจะคือปิงปิงจับท้อง หัวปลาคอข้อปลาเข็ง หลังปลาบู หูใบตองชาติ ควายที่คนอันนิยมเอามาเล่นเอามาเลี้ยงกัน ตาแต้มแก้มจ้ำอคออ่องถุงน้องขาวลำตัวยาวโคนหางใหญ่ ซ้ำผ่ามือเหมือนโคนหางใหญ่นะ บางคนก็ถือสโลกได้อันอย่าง ที่ว่าอัน หางดอกหาง หางแดก บางคนก็ถือสโลกบางคนก็บ่ถือสโลก บางคนก็เลี้ยงหมานบางคนก็เลี้ยงบ่หมาน แล้วแต่อันสโลกของของแต่ละคนนะ เลี้ยงควาย เขาค่ายอยู่บ่ หัวหมอทองท้องตะเภาเขาขอบวิ่งวิ่งจับท้อง เขาควายอยู่บ่เขาค่ายอยู่บ่แม่นาง แม่นาง แม่นางอยู่ในคอกได้แม่นางตัวนี้ อยู่ในคอก ไปแล้วไปแล้ว เจ้าของลงไปลัดอยู่ อยู่อันใกล้น้ำโหซั่น ฮอดยามตอนเที่ยงก็ลงไปแมบน้ำแล้ว สิบสองขวัญดีของควายไทย ในตัวเดียวกัน ขวัญดีเขาเรียกขวัญ ดาวเรือง ควรนิยมมานำมาเลี้ยง เป็นผลดีแก่คนเลี้ยง ขวัญดาวเรือง กินหญ้าเก่งๆ ตัวโค้งใหญ่ๆปากกว้างๆควรนำมาเลี้ยงนะ แล้วมันจะแพร่ลูกแพร่หลาน ไปแล้ว ตามเจ้าของไปแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอร้ายผัดหนี ดีๆผัดเข่า โรคภัยเจ็บป่วยไข้อย่าได้มี ขอพบเจอแต่คนดี สิ่งดีๆ ขอให้มีความดี ขอให้ดีบุญหนุนนำ ชีวิตตลอดไป ทุกคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า